เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำนึง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน
นายศิลปชัย ศิลวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชดำริ เกิดวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสองร้อยหกสิบเอ็ด ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ประวัติการศึกษา ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ประวัติการเข้ารับราชการ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อาจารย์หนึ่งโรงเรียนสายน้ำผึ้ง สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนนวมินทราชินุทิศ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รักษาการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบดินทรเดชา เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอุทัยธาราม หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบางบัว หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนนวลนรดิศ รัชมังคลาภิเษก ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการโรงเรียนราชดำริ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก
ก็ได้เจอผอเป็นคนแรก ๆ เลย แล้วก็รู้สึกว่าผอเขาเป็นคนใจดีค่ะ แล้วก็รู้สึกดูเป็นผู้ใหญ่ แล้วตอนนั้นได้เข้าไปห้องผอด้วย เข้าไปเขาก็ให้กินขนมก็รู้สึกอร่อยมากแล้วรู้สึกว่าผอเขาเป็นคนน่ารักใจดีชอบ
ผมก็รู้สึกเสียดายนะครับที่ผอมาแค่ปีเดียว แต่ผอก็ได้ทำอะไรไว้หลาย ๆ อย่างให้กับโรงเรียนเรามากมาย ขอบคุณท่านผอจริง ๆ ครับ
ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสทำงานให้กับท่านผอนะคะท่านผู้อำนวยการศิลปชัย ซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี ให้ความเป็นกันเองกับผู้ร่วมงานทุกคนทำให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น และก็สบายใจขอบคุณค่ะสำหรับสิ่งดีๆที่ท่านผู้อำนวยการมอบให้
ตั้งแต่ผอมาอยู่ที่นี่นะครูรู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะท่านเป็นนักพัฒนาที่ทำงานได้รวดเร็ว นะคะและถ้า จะได้ถ้าท่านอยู่ต่อนะโรงเรียนก็จะพัฒนาไปยิ่งกว่านี้อีก
ครับถึงแม้ท่านจะมีเวลาแค่หนึ่งปีที่จะมาอยู่กับเรานะครับแต่ท่านก็ทำเต็มที่นะไม่ว่าจะเป็นสถานที่การเรียนการสอนการดูแลลูกน้อง หรือว่าการดูแลลูกๆนะครับก็ให้การดูแลเป็นอย่างดีทำดีที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้นะครับ
ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด